สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูบีเหมือนเดิมนะครับ นะแต่วันนี้ นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับถอดหน้ากากออกก่อนนะครับอย่าลืมนะครับออกไปไหนอย่าลืมนะครับใส่หน้ากากด้วยไปที่สาธารณะก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองนะครับแต่ในตอนนี้นะครับครูอยู่คนเดียวตรงนี้รอบนี้ไม่มีใครเลยนะครับครูขออนุญาต ถอดหน้ากากนะครับเพื่อความสะดวกในการพูดแล้วก็การอธิบายนะครับผมขออนุญาตถอดก่อนนะ อ่ะโอเค หาวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรกันนั้นนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะมา ดูกันนะแต่ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับที่เรา จะต้องทำการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาครูจะย้ำเสมอนะครับ ว่าเรานะครับจะต้อง ทำการ warm up ร่างกายทุกครั้งนะเพื่อเป็นการยืดเหยียดร่างกายของเรานะครับ ให้มันพร้อมนะข้อต่อต่างๆกล้ามเนื้อต่างๆให้มันพร้อมต่อการที่เราจะทำงานหนักๆขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้น เรามาเริ่มทำการ warm up ร่างกายกันก่อนเลยครับ อ่าท่าแรกเลยนะครับให้นักเรียน ชูมือขึ้นมา ประสานกันไว้ ยืดขึ้นไป เขย่งเท้าขึ้นไปค้างเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า เอาลงต่อไปชูมือไว้เหมือนเดิมเมื่อกี้เรายืดตัวค้างไว้เขย่งเท้าค้างไว้คราวนี้ ให้เราเขย่งเท้าขึ้นลงสิบครั้งโดยการนับเฉพาะตอนที่เราเขย่งเท้าขึ้นเท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง ลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าคราวนี้ ท่าต่อไป นะครับ ให้นักเรียนเอามือแตะไหล่ตัวเองนะครับแล้วทำการหมุนไหล่ไปทางด้านหน้าสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคราวนี้ให้หมุนกลับไปทางด้านหลังสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไป นะครับให้นักเรียนเอามือเท้าเอวแยกขาออก นะเสร็จแล้วให้ทำการ บิดไหล่ไปทางด้านขวาเยอะๆครับบิดไปค้างเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไป ให้ทำการยืนแยกขาไว้เหมือนเดิมนะยืนแยกขานะครับแล้วก็เอามือเท้าเอว นะ ชูมือ ซ้ายขึ้นมาชูแขนซ้ายขึ้นมาปึ๊บชิดหูเลย และเอียงตัวไปทางด้านขวา เอียงด้านข้างนะครับ ค้างเอาไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเปลี่ยนข้างบ้าง นะชูแขนขวาขึ้นมาชิดหูเอียงไปทางด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไป ให้เรียนยืนชิดเท้าตรงครับ แล้ว เอื้อมมือไปทางด้านหน้าประสานมือกันไว้ประสานมือกันไว้ แล้วเหยียดออกไปด้านหน้า ยืดตัวตามไป ยืดตัวตามไปเหยียดแขนยืดตรงๆขนานพื้นไปค้างเอาไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะต่อไปให้นักเรียนทำการก้มไปแตะปลายเท้าหัวเข่าไม่งอนะครับแขนเหยียดตรง ก้มไปแตะปลายเท้าค้างเอาไว้นับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่า ต่อไปให้นักเรียนทำการ ให้เอามือประสานกันไว้ด้านหลังแบบนี้ นะเหยียดแขนออกไป แล้วยกขึ้นมาไม่ต้องก้มตัวนะครับยกขึ้นมายืดอกไว้เหยียดแขนยกขึ้นมา ให้ตึงที่สุดเท่าที่ทำได้ค้างเอาไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าทีนี้ต่อไปให้นักเรียนทำการมือเท้าเอวแยกขาออก แอนตัวทางด้านหลัง ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า หันกลับมานะครับแยกขาออก อ่าทีนี้แยกขาออกเสร็จแล้วให้ให้นักเรียนทำการ หันไปทางด้านขวาโดยที่ให้ปลายเท้าชี้ไปทางด้านขวาด้วยนะครับ ย่อขาขวาลงไปย่อหัวเข่าขวาลงไปขาหลังตึงนะครับเหยียดตึงนะครับ ย่อลงไปค้างเอาไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่าคราวนี้เปลี่ยนข้างบ้าง ย่อลงไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า วันนี้เราก็ทำการวอร์มเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มฝึกใน เนื้อเรื่องที่เราจะทำการฝึกในวันนี้เลยนะครับ อ้าวสำหรับ นักเรียนนะครับระดับชั้นป หนึ่ง วันนี้นะ สิ่งที่ครูจะฝึก ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ การ วิ่งกระโดดเท้าคู่ ข้ามสิ่งกีดขวาง การวิ่งกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางเป็นอย่างไร นะลักษณะของการฝึกการปฏิบัติแบบนี้นะช่วยให้เราเป็นแบบ อย่างไรนะครับทำให้เราฝึกอะไรของเรานะฝึก นะการวิ่งกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางหนึ่งนะครับ จะช่วยฝึกในเรื่องของการวิ่งแล้วหยุดในกระทันหันแล้วกระโดดข้ามสิ่งของที่กีดขวางอยู่ข้างหน้าของเรานะ นะฝึกการทรงตัวเราด้วยนะยังยังยังมีการทรงตัวสังเกตว่าการทรงตัวจะเข้ามาอยู่ในทุกๆทุกๆเรื่องของการเคลื่อนไหวเลย นะครับแม้แต่การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็ยังต้องใช้การทรงตัวการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เราก็ต้องใช้การทรงตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เราก็จะฝึกเรื่องของการทรงตัวไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ฝึกการปฏิกิริยาของเรานะการจัดระเบียบร่างกายของเราในการที่เราจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางของเราไปให้ได้ นะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่าครูเคย สอนเรื่องของการกระโดดไปแล้วในครั้งก่อน นะเราลองมาทบทวนกันสักนิดนึงนะการกระโดดในครั้งก่อนนะ ที่ครูอธิบายไปว่าจะมีการกระโดดแบบอยู่กับที่กับกระโดดแบบเคลื่อนที่ใช่ไหม นะการกระโดดแบบอยู่กับที่ก็คือ ยังไงย่อตัวไปเหวี่ยงแขนไปข้างด้านหลังเสร็จแล้วยกขึ้นมายืดขึ้นปุ๊บใช่ไหมครับย่อลงไป ยืดขึ้นไปปุ๊บอ่า นี่เป็นการกระโดดแบบอยู่กับที่นะต่อไปการกระโดดแบบเคลื่อนที่ทำอย่างไร นะย่อตัวเหวี่ยงแขนไปข้างด้านหลังแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้ว ย่อตัวกดแขนลง แล้วเหวี่ยงแขนพร้อมกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็ย่อตัวลงในตอนลงแบบนี้นะ ที่ครูสอนไปคราวที่แล้วนะนี้เป็นการ รื้อฟื้นทบทวนขึ้นมานิดนึงนะเราจะใช้ วันนี้เราจะใช้การ กระโดดแบบเคลื่อนที่ นะแบบที่สองเนี่ย มาใช้ร่วมกับกิจกรรมของเราวันนี้ก็คือการวิ่งกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางเพราะว่าการกระโดด เท้าคู่ ข้ามสิ่งกีดขวางเราจะใช้ การกระโดดแบบเคลื่อนที่นะ นะสังเกตว่าครูจะกระโดดด้วยเท้าทั้งสองข้างพร้อมกัน นะอ่าทีนี้มาอธิบายให้ชัดเจนกันนิดนึงนะครับว่าการกระโดดเท้าคู่นะก็คือ การที่เรากระโดด ทั้งสองเท้าลอยขึ้นพ้นพื้นพร้อมๆกันทั้งสองข้าง ไม่ใช่การกระโดดแบบนี้ แล้วลง คือขึ้นทีละหนึ่งข้าง ไม่ใช่นะครับต้องขึ้นพร้อมกันทั้งสองข้างเห็นไหมลอยขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองข้าง นะตอนลงก็ต้องลงทั้งสองข้างพร้อมกัน ตอนลงอย่าลืมนะย่อเข่าลงไปด้วย ปึ๊บลงไปเห็นไหมโดดปึ๊บย่อเข่าลง ไปข้างหน้า สองข้างพร้อมกันแล้วลงสองข้างพร้อมกันย่อเข่าด้วยนะครับอ่าทีนี้ ในการที่เราจะฝึก การวิ่งกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวาง อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง นะอันดับแรกเราต้องหาพื้นที่ก่อนนะครับ นะพอกว้าง กว้างสักหน่อยนะอาจจะไม่ต้องกว้างมากแต่อาจจะต้องมีระยะความยาว นะอย่างน้อยก็ สักประมาณ หกเมตรถึง ถึงสิบเมตรนะครับให้มีระยะทางนิดนึง นะอาจจะเป็นถนนหน้าบ้าน นะครับหรืออาจจะเป็น สวนสาธารณะหรืออาจจะเป็น สนามหญ้าในบ้านที่มีความยาวพอ พอประมาณได้หกถึงสิบเมตรนะหกถึงสิบเมตรได้นะครับ นี้อันอันแรกคืออุปกรณ์แรกคือสถานที่นั่นเอง นะอุปกรณ์อย่างที่สอง นะสิ่งที่เราจะต้องมาวางเพื่อให้เป็นสิ่งกีดขวางให้เรากระโดดข้าม นะครับ อาจจะต้อง นะใช้หลักพลาสติกหรือกรวยพลาสติก นะครับแบบนี้อ่ะแบบนี้นะครับหรือจะเป็นหลักที่เป็นทรงกรวยสีส้มๆก็ใช้ได้นะแต่ ถ้าใครไม่มีหลักแบบนี้ แล้วเราจะทำอย่างไรดี เราใช้วัสดุเหลือใช้ภายในบ้านเราได้นะอย่างเช่นยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ อ่านี่ครับขวดน้ำนะ ขวดน้ำอาจจะขวดเล็กก็ได้หรือขวดขนาดนี้ก็ได้นะ สักสี่หรือห้าอัน นะครับหลักพลาสติกก็เหมือนกันใช้สักสามสี่ห้าอัน นะแล้วแต่จำนวนที่เรามีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะหรือถ้าใครไม่มีขวดน้ำ นะก็ให้อาจจะใช้ กระดาษลัง ลังเล็กๆหรือกล่องเล็กๆก็ได้นะหรือกระดาษหนังสือพิมพ์เหลือใช้มาขยำเป็นก้อนเป็นแท่งแล้ววางก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้เดี๋ยววันนี้ครูจะใช้ขวดน้ำแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เป็นตัวอย่างว่าโอเคครูไม่ใช้หลักพลาสติกนะแต่ครูจะใช้วัสดุที่เหลือใช้ของครูก็คือขวดน้ำที่เหลือๆนะ วิธีการขวดน้ำเนี่ยมันจะเบานะแล้วมันจะปลิวง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใส่น้ำ เข้าไปสักประมาณประมาณหนึ่ง เพื่อให้มันมีน้ำหนักนะเวลาเราตั้งหรือเวลาเรานอนมันไว้ลมพัดมันจะได้ไม่กลิ้งหรือปลิวตามลมได้นะอย่างนี้ครูใส่น้ำไว้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มฝึก กันเลย อ่าวันนี้นะครับครูจะใช้ทั้งหมด สี่ นะสี่สี่สี่หลักนะหรือสี่ขวดนี้นะครับในการที่จะเป็นสิ่งกีดขวางให้เรากระโดดข้ามนะเดี๋ยวครูจะตั้งหลักก่อนนะครับขวดมันมีน้ำมันก็จะทำให้เรา วางได้โดยที่มันจะ ไม่ปลิวตามลมไปนะครับ นะหรืออาจจะถ้ามันวางแล้วทางมันลาดเอียงก็อาจจะเอาก้อนหินหรืออะไรมาหนุนหนุนข้างใต้นิดนึงเพื่อไม่ให้มันกลิ้งได้นะ ทีนี้ เรา จะตั้งหลักอย่างไร นะเราจะตั้งหลักที่หนึ่ง ฝั่งซ้ายมือของครูแบบนี้ นะเป็นจุดเริ่ม นะก็ไล่ไป นะครับ เป็นหลักที่สอง นะครับห่างกันประมาณสัก สองเมตรนะ หลักที่สามก็ห่างออกไปสองเมตรหลักที่สี่ก็ห่างออกไปสองเมตรนะครับ ห่างกันประมาณสักสองเมตรให้มันมีระยะที่เราจะทำการวิ่งได้ นะตรงนี้อาจจะดูแคบไปหน่อยนะแต่เรามาดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะครับ ครูจะไปเริ่มที่การยืนที่หลักแรกก่อน อ่ะคราวนี้นะครับ สังเกตนะครูจะเริ่มกระโดดเท้าคู่ข้ามขวดน้ำอันนี้ นะไปก่อนนะครับ โดยวิธีการ เหมือนเดิมย่อตัวยืนขาคู่ไว้ย่อตัวเหวี่ยงแขนไปข้างหลังย่อตัวเหวี่ยงแขนข้างหน้าปุ๊บกระโดดลงไปย่อเข่า แล้วทำการวิ่งครูจะวิ่งช้าๆให้ดูก่อนนะเพื่อเป็นตัวอย่างวิ่งไปหยุด สองขาหยุดด้วยเท้าคู่ นะ ถ้าเราไม่หยุดด้วยเท้าคู่ พอเรากระโดดมา ปึ๊บวิ่งไปแล้วไม่หยุดเท้าคู่มันจะกลายเป็น กระโดดขึ้นมาด้วยขาข้างเดียว นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำการหยุด วิ่งมาหยุดสองขาพร้อมกันแล้วทำการกระโดดแล้วลงสองขาพร้อมกันย่อเข่าวิ่ง หยุดสองขากระโดด ย่อเข่าวิ่งหยุดสองขากระโดด ย่อเข่า นะครับทำกลับ ย่อเหวี่ยงแขนกระโดดข้ามสองขาย่อวิ่งไปหยุด กระโดดย่อ วิ่งไปหยุดกระโดดย่อ วิ่งไปหยุดกระโดดย่อ อ่าสองขา พร้อมๆกัน นะครับเราจะทำการ กระโดดสองขาพร้อมๆกัน นะครับจะไม่จะไม่กระโดดขาข้างเดียวแบบนี้นะไม่เอานะครับ ฮึบวิ่งวิ่งไปกระโดดฮึบวิ่งวิ่งไปกระโดด วิ่งไปกระโดด แบบนี้แบบนี้ ไม่ถูกนะครับ นะ มาดูกันใหม่อีกหนึ่งครั้ง แบบต่อเนื่อง นะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แบบต่อเนื่องไปนะครับ เริ่ม หนึ่งแขนย่อตัวสองขาพร้อมกันวิ่งไป โดด วิ่งหยุดกระโดดวิ่งหยุดกระโดดลง เห็นไหม สองขาลงสองขาวิ่งไปหยุดสองขากระโดดลงสองขา วิ่งไปหยุดสองขากระโดดลงสองขาวิ่งไปหยุดสองขากระโดดลงสองขา อ่า ในลักษณะนี้นะครับ ให้นักเรียน ทำการฝึกนะครับ วิ่ง นักกระโดด เท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวาง นะครับในลักษณะนี้ ประมาณ นะ สัก ห้ารอบพอ นะไปกลับนับเป็นหนึ่งรอบ นะครับแล้วพักก่อนนะ ไปแล้วก็กลับมา พักสัก หนึ่งนาที ถึงสองนาที นะแล้วทำซ้ำใหม่นะครับประมาณห้ารอบ นะ ทำซ้ำๆเพื่อให้เกิดความชำนาญนะเพราะบางคนกระโดดอาจจะยัง ลักษณะนี้อยู่นะ วิ่งวิ่งไปยังหยุดสองขาไม่ได้ วิ่งวิ่งไปหยุดสองขาไม่ได้ก็เลยเป็นเป็นการกระโดดทีละขา ซึ่งไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้น รอบแรกอาจจะทำช้าๆก่อน นะรอบต่อๆไปก็จะเกิดความเคยชินแล้วก็ จะสามารถปฏิบัติได้นะ นะทำห้ารอบนะครับรอบหนึ่งพักสักหนึ่งถึงสองนาที นะเมื่อได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อนักเรียนมั่นใจว่านักเรียนทำได้แล้วนะครับ วิ่งกระโดดหยุดเท้าคู่ข้ามกระโดดด้วย เท้าสองข้างนะคู่กันลงมาด้วยขาพร้อมกันสองข้างชำนาญแล้วนะ ก็
การบ้านรหัส ห้าเจ็ด นะครับ ในการบ้านครั้งนี้จะเป็นใบกิจกรรมนะครับ ไม่ต้องถ่ายรูปมานะครับ จะต้องทำเป็นใบกิจกรรมส่งมาแทนนะครับ โดยโหลดไฟล์ใบกิจกรรมที่แนบไว้ในบทเรียนแล้วนะครับ จากชื่อไฟล์ด้านล่างนี้ครับ
นะครับแล้วคราวหน้า เราจะมาฝึกเรื่องอะไรกัน นะครับมาพบกันใน คราวหน้า วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ